Traffic Channel TV Online.
คณะกรรมาธิการวุฒิสภาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลครบ 7 วัน แห่งการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ถนนสามเสน แขวงถนนนครไชยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ตามดำริของประธานคณะกรรมาธิการที่มีต่อการถวายความอาลัย และแสดงความกตัญญูต่อเบื้องพระยุคลบาท จึงได้กำหนดให้กรรมาธิการทุกท่านเข้าร่วมในพิธีสำคัญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวาระครบสัตตมวาร 7 วันแห่งการเสด็จสวรรคต พิธีทำบุญตักบาตรดังกล่าวได้จัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7:30 น. ณ บริเวณริมท่าน้ำเจ้าพระยา ภายในพื้นที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งตั้งอยู่ ณ ถนนสามเสน แขวงถนนนครไชยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมตักบาตรถวายข้าวสารและอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 รูป นอกจากนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมพิธี สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้จัดเตรียมโต๊ะสำหรับวางชุดใส่บาตรให้กับคณะกรรมาธิการทั้ง 21 คณะอย่างครบถ้วน ในการนี้พลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึง สมาชิกวุฒิสภา และในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนคณะกรรมาธิการเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลในครั้งนี้ โดยผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดปกติขาว และสวมปลอกแขนไว้ทุกข์ เพื่อแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย กิตติคุณสารคล่อง รายงาน
Traffic Channel TV Online.